การต้อนรับที่อบอุ่นอย่างนี้นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีท่านรองสันด้วยนะคะ
ร่วมรำกับนักแสดงแล้วนะครับ
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเสียชื่ออบจนะคะต้องรำทุกคนนะคะท่านสจท่านรองนายกนะคะ ท่านรองกรคะท่านรองกร
ขอเสียงปรบมือด้วยครับผม
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณสาวงามนะคะ
สาวงาม
FC ท่าน
ครับผมก็ณตอนนี้นะครับท่านนายกก็ได้นะครับถ่ายภาพร่วมกับแฟนคลับผมขออนุญาตใช้คำว่าแฟนคลับแล้วกันนะครับเพราะว่าการลงทางนะครับทุกพื้นที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าแซะจริงๆก็รู้จักพี่โต้งนะครับเจริญนะครับก็เป็นพี่ๆผมขออนุญาตเรียกพี่ๆแล้วกันเนาะถึงแม้ว่าจะพี่ป้าก็เถอะนะครับเป็นพี่ๆที่สอนจะบอกว่านักแสดงชุดนี้นะ คิดว่าจะมีงานอ๋อวันนี้นี่เองสวยงามมากๆครับ
ตอนนี้ก็ที่ลงมาในพื้นที่อำเภอท่าแซะเนี่ยกว่า 30 ล้านบาทค่ะอันนี้เป็นตัวเลขกลมๆที่ดูในข้อนะคะจากอบจ.ชุมพรรวมทั้งผู้แทนที่นะคะว่าท่านได้นำความต้องการหรือปัญหาพี่น้องประชาชนเนี่ยนำเสนอต่ออบจ.มีอะไรไปบ้างนะคะแต่วันนี้ถือว่าฟังปัญหาจากพี่น้องประชาชนนะคะโดยเรื่องราวต่างๆผ่านมายังอบจ.ชุมพรนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้
ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและทางสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะครับก็เดินทางมาถึงยังพิธีของเราแล้ว
นะคะในส่วนของต่อทรัพย์อนันต์นะคะวันนี้ท่านรองนายกค่ะท่านธนกิจนุ้ยมากนะคะมาแทนเพราะว่าเด็กมาแทนค่ะ อบต.นากระตามค่ะนายกชัชวาลดำคำค่ะ ท่านศรีสุวรรณนะคะ นี่นะคะชุดดำๆนะคะทีมส่วนนี้จะเป็นท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการจากประโมทดาวเรืองนะคะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนเดี๋ยวเรียนเชิญท่านนะคะมา
สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเขตอำเภอท่าแซะ ขอขอบพระคุณท่านที่ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดโครงการ ในวันนี้ โดยขอนำเรียนวัตถุประสงค์ตลอดจนดำเนินงาน ด้านต่างๆดังนี้ โครงการองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และยังเป็นการสร้างความเข้มแข็ง ให้ชุมชน
ท่านรองนายกนะคะท่านรองธนวิชุกรเสวตวงศ์ค่ะรองนายกอบจ.ค่ะ ต่อไปท่านเลขานุการท่านนายกนะคะนำโดยท่านรุ่งดวงภูมิเมธค่ะเลขานุการท่านนายกค่ะ ท่านภาสกรชาญกสิกรค่ะเลขานุการท่านนายกค่ะ แล้วก็ท่านปลัดอบจนะคะว่าที่ร้อยตรีธีรยุทธธีรโสภิตค่ะ ปลัดอบจชุมพรค่ะท่านรองปลัดนะคะท่านกรวีออนนิลยากานนท์ค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะขออภัยค่ะท่านเลขานุการท่านนายกนะคะท่านร้อยตำรวจเอกชัยยุทธพราวพันธ์ค่ะ ทีมสภานะคะทีมสภาวันนี้นำพาอบจนะคะท่านอำนาจเกตากุลค่ะจากหลังสวนเขต4นะคะ ท่านสจสวยที่สุดในทีม สมาชิกสภานะคะท่านสจพันธนีมิ่งขวัญค่ะ แล้วก็ท่านรองประธานสภาอีกหนึ่งท่านนะคะท่านสจวิรัญชูกลางค่ะ ท่านเจ้าของพื้นที่นะ ต่อไปเป็นผอ.กองการพัสดุนะ
ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรท่านชัยพงษ์ทองคำ ท่านคณะผู้บริหารท่านเพื่อนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร หัวหน้าส่วนราชการของจังหวัดชุมพร ท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบึงลัดนะครับแล้วก็ผู้อำนวยการ ทุกโรงเรียนยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานพิธีเปิดโครงการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรพบประชาชน กับหน่วยงานราชการส่วนท้องถิ่น หน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจภาคเอกชน และพี่น้องประชาชน ชาวอำเภอท่าแซะและพี่น้องชาวอำเภอปะทิวในวันนี้โดยเฉพาะโครงการองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรพบประชาชนเกิดจาก การรับฟังความคิดเห็นและนำเสนอปัญหาความต้องการ ของประชาชนในท้องถิ่น ให้ผู้บริหาร และสมาชิกได้ทราบโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะนำปัญหาเหล่านี้ที่ได้เกิดขึ้นมาแก้ไข และหรือเรามีปัญหาในเรื่องส่วนราชการเรื่องหนึ่งเรื่องใดถ้าเรามีความพัฒนาชุมชนของจังหวัดชุมพรอีกหลายหน่วยงาน 66 ในเขตพื้นที่ของอำเภอท่าแซะณบัดนี้ครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านนายกนะคะท่าน
เช้าก็ติดการประชุมอสมที่ขุนกระทิงนะครับนี่อีกคนหนึ่งครับเป็นสจเขตอำเภอเมืองถ้าบ้านเราขาดมรรคทายกได้เลยนะครับท่านไสชัยยาอนุตโต
สนับสนุนสิ่งของต่างๆครับซึ่งในวันนี้ก็จะมีนะครับผู้ประสบปัญหาทางสังคมขึ้นมารับมอบนะครับเป็นทุนนะครับผู้ประสบปัญหาทางสังคมครับ
ค่ะวันนี้ครั้งหน้านัดหน้าสำนักเลขาอาจจะต้องจัดดุสิตนะคะก็เดินทางเข้ามาบริเวณในเต็นท์พิธีแล้วนะคะก็เพื่อที่จะทักทายกับท่านแขกผู้มีเกียรตินะคะแล้วก็ทางทีมงานนะคะตลอดจนพี่น้องประชาชนที่มาถึงนะคะ